สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องทาง Facebook และทาง YouTube ทุกท่านครับ วันนี้มีรถบ้านมานำเสนอนะครับผม Toyota Corolla Altis ครับ เป็นรถบ้านแท้ไม่ใช่รถแท็กซี่ปลดป้ายนะครับผม ดูจากเลขทะเบียนนะฮะ เป็นรถมือแรกนะครับ อันนี้คือเป็นป้ายมือแรกมันจะเป็นป้ายประมาณนี้นะ ตั้งแต่ป้ายแดง มานะครับอักษรมันจะเป็นอยู่ประมาณนี้นะครับ ให้พี่น้องชมกันก่อนนะครับ รถมือแรกเลยนะครับ ยางใหม่สี่เส้น ถุงลมนิรภัยคู่ตัว G นะครับผม แล้วคันนี้มีสะกิดท้ายมานะครับผมด้านหน้าสวย มีสะกิดท้ายมานะครับผม สนใจก็โทรมาสอบถามกันก็ได้นะครับ จะให้เก็บงานให้ ด้วยหรือจะให้ อ่า ตัดสภาพนี้ก็ได้นะครับผม ดูรถที่สุรินทร์นะครับผมอำเภอรัตนบุรีจังหวัดสุ ประทานโทษนะครับ ดูรถที่บ้านแต้ตำบลธาตุอำเภอรัตนบุรีจังหวัดสุรินทร์โคโรล่าอัลติสนะฮะ หนึ่งจุดหก จี นะครับ มีสะกิดท้ายช่วงนี้นะครับผมนะฮะ คานหน้าสวยกระจกหน้ากระจกหลังทุกบานเป็นของเดิมโรงงาน นะครับ ย้ำรถบ้านนะครับคันนี้นะครับผม เป็นรถบ้านนะครับ สนใจก็โทรมาสอบถามกันได้นะครับคันนี้ขับดีมากเลยนะครับผมขับดีมาก เป็นรถมือมือเดียวนะครับผม ยางใหม่สี่เส้นนะครับถุงลมนิรภัยคู่เบรก เอ บี เอส นะครับผม อ่าคันนี้เคยติดแก๊สมานะเจ้าของถอดแล้วนะครับผม ถอดเป็นน้ำมันอย่างเดียวนะครับรถสภาพดีนะครับผม ประมาณนี้นะครับผม รถบ้านแท้นะครับผม สนใจก็ โทรมาสอบถามกันได้จะเอาตัดไปราคานี้เลยหรือจะให้เก็บงานให้ก็ได้นะครับ ขอบคุณทุกการติดตามนะครับผมขอบคุณครับ ขออนุญาตกลับบ้านก่อนนะครับผม เดิมๆนะครับ น็อต คลิปเลยปะ ยางใหม่สี่เส้นนะฮะ คอนโซลสวยนะครับนี่ครับผม รถบ้านแท้นะครับผมภาษีไม่ขาดนะครับคันนี้ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ไม่ได้ทำคลิปให้พี่น้องชมนานแล้วจะหากินก๋วยเตี๋ยวนะครับผม รถจอดนานนิดหนึ่งคันนี้นะครับเป็นรถทหารรถมือแรกเลยนะครับ เพดานหลังคาสวยมากนะครับผม สวยเลยนะครับ ดูคลิปจบแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผม เบอร์โทรศัพท์ศูนย์ เก้า สาม สาม เจ็ด สาม หก หนึ่ง สอง หกครับขอบคุณครับ